เดี๋ยวเรามาเอาของดีก่อนเซิร์ฟปิดว่าอู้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  สวัสดีครับอยู่ผม Mr songkham นะครับโอเคครับทุกคนวันนี้ผมจะมาเปิดกาซาร่า collabo เซนซอแมนนะครับในรอบ 1 ชั่วโมงสุดท้ายของ collabo นี้นะครับเดี๋ยวหลังอัปเดตตอน 10 โมงเช้ามันก็จะจากเราไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไม่มีโอกาสได้ล่าผมก็เลยไปทำการล่าไก่บี้มาเพื่อมาเปิดนะตัว 274 ใบของผมในรอบเสี้ยววิสุดท้ายเราจะมาล่าคู่เทพกันนะครับไปลุ้นกันเลยว่าผมจะได้คู่เทพกี่พรนะครับ200 การ์ดเนี่ยถ้าได้เร็วก็จบเร็วนะครับผมอาจจะเอาสักประมาณพรหนึ่งอย่างละตัวเงี้ยก็แล้วเอารูบี้ไปเปิด เกียร์เดินหน้าเพื่อจะทำให้ทีมโหดขึ้นนะครับทุกคนผมคิดแผนนี้มาอย่างยาวนานแล้วนะครับเหลือประมาณ1ช่วงสุดท้ายแล้วเรามากดดูเพื่อ rate มันจะแตกเกมอาจจะแบบกำลังจะเข้าสู่ระบบการอัปเดตเนี่ยอาจจะทำให้แล้วระบบ rate ของกาชามันอาจจะพลิกแพลงนิดหน่อยเราอาจจะได้อุ้นี่ ได้มาหนึ่งตัวพูดยังไม่เสร็จเลยนะครับน้องพาวเวอร์มาแล้วตัวที่ออกยากที่สุดในรอบของ collabo นี้เลยนะ ออกยากจริงน้องพาวเวอร์นี้บางคนนี่แบบเปิดยันการันตีได้แค่น้องพาวเวอร์หนึ่งตัวนะบางทีอาจจะไม่ได้พรหนึ่งด้วยซ้ำถ้าไม่ถึงกล่องเลือกนะโอเค ขอเรื่อยๆนะครับผมมีอยู่ตั้ง270กว่าใบต้องได้เลยสักพรหนึ่งสองตัวนี่คู่เทพนะครับ ตึงๆแน่นอนถ้าได้มา โอเคยังไม่ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าลงไปแล้วก็น่าจะอยู่ในช่วงของเกมอัปเดตนะครับใครที่เหงาหงอยรอเซิร์ฟเปิดก็สามารถกดเข้ามารับชมคลิปผมได้นะครับลืมแชร์กันไปให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับเพื่อแก้เหงาในวันที่เรารอเกมอัปเดตนะครับเกมมันชอบบิดอยู่แล้วนะบางทีอาจจะไป2 ทุ่ม 3 ทุ่ม 4 ทุ่มก็เป็นไปได้นะครับทุกคนแต่ว่าบางทีนะครับเปลี่ยนผู้พัฒนาใหม่มาจะเร็วขึ้นหรือว่าช้าลงอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเดี๋ยวรอรับชมไปด้วยกันผมว่ามันน่าจะเร็วนะอาจจะตรงเป๊ะหรือเปล่านะครับไม่ต้องบิดเยอะนะครับแต่ก่อนบิดมาเยอะแล้ว โอเค ไป เรื่อยๆนะครับผมต้องการคู่เทพอย่างละพรหนึ่งนะครับแล้วผมจะเอารูบี้ไปทำการเปิดเกียร์จันทรา ตอนนี้ผมได้ออกไปรีเกมมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้มันไม่ได้แล้วนะครับก็ต้องออกเกมเข้าใหม่นะครับผมไม่ได้เข้าเกมเป็น ตัวที่แบบเขาบอกกันว่าต้องได้เงี้ย9ดาวตัวนั้นตัวนี้นะครับpower อาคีพวกนี้ผมเคยทำแล้วนะครับในดีหลักของผมนะคือผมทำทุกสูตรจริงๆไอดีหลักอ่ะ ยกเลิกเท่านี้เท่านี้ผมก็ทำไปแล้วนะครับก็ ไม่ได้แม้แต่ตัวเดียวนะครับเลยไอดีนี้ผมก็ไม่ต้องรีนะครับเพราะเวลาก็ใกล้หมดด้วยนะครับก็เปิดไปเลยนะครับเฮ้ยโอ้โห มาแล้วนะครับคู่ทีมของเราสุดยอดสวยงามกระเทียวเจียวเลยนะครับ เฮ้ยได้แล้วนะครับคู่เทพต่อไปขอบวกหนึ่งเฮ้ย โอ้เดนจี้ บวกหนึ่งเฮ้ย ออกสองตัวเลยว่ะทุกคนเสี้ยววินาทีสุดท้ายนะครับเรามาลากคู่เทพกัน โอ้โหคือออกง่ายขนาดนี้เลยเหรอวะ เฮ้ย ช่วงเลทแตกนี่ว่าเฮดเคแม่งติดกันเลยนะติดกันเลยนะครับ เปิดออกติดกันสองตัวเลย นี่ถ้าออกไอ้ตัวนี้อีกตัวหนึ่งผมแบบเวอร์เฮ้ยโอ้เวอร์เวอร์เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยทำไมมันไม่เป็นไอดีหลักผมวะ เฮ้ยโคตรดวงดีอ่ะ จุ๊บ ออกอีกนี่ผมรอดนะถ้าออกอีกกูรอดเลยมึงออกติดกันขนาดนี้นะครับ ปะโถ มาขอ power หน่อยเดนจีนี่พอแล้วนะได้2-3ตัวแล้ว ปึ๊บ เฮ้ย ใช่เปล่ากี่ตัวแล้วเนี่ยผม2 3 4ตัวแล้วเนี่ย เฮ้ย อู้ ทุกคน เรียบร้อยเยี่ยมผมพรตันแน่นอนไอเดนจีนี่บอกเลยเอ้า เฮ้ย5ตัวเข้าไปแล้ว5ตัวแล้ว อู้ ออกอีกไหมคือออกติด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 กันเลยอ่ะ4ตัวติดกันเลยโอ้โห เฮ้ย อยากเอานะครับทุกคนเฮ้ยสูตรนี้เก็บไว้เดี๋ยวโคลาโบเดือนหน้าผมทำแน่นอน1ชั่วโมงสุดท้ายแล้วค่อยมาเปิด เฮ้ยดองตัวไว้แล้วเปิด1ชั่วโมงสุดท้ายดีกว่านะครับถึงจะได้ใช้ช้าแต่ก็ได้ใช้ชัวร์นะครับ ว่าเราเปิดตั้งแต่แบบต้นเดือนมานี่ไม่ได้ใช้เลยนะครับต้องมาเปิดท้ายได้ใช้แบบอย่างแน่นอนนะ โอ้โห เฮ้ยสูตรใหม่หรือเปล่าเนี่ยโอ้โหอย่างตึงเลย เกมพลิกแพลงหรือเปล่าอาจจะแบบเข้าสู่ช่วงอัปเดตเงี้ยแล้ว rate หมุนติ้วๆ ปล่อย rate ให้ผู้เล่นบ้างอย่างนี้เหรอโอ้โหเรียบร้อยนะครับคุ้มอ่ะโคตรคุ้มเลยนะครับเดี๋ยวรูบี้ลั่นเกียร์จันทานี่เกิดไอดีเนี้ยบอกเลยฮะ รอชมได้เลยหลังอัปเดต ฮิเมะนะ ไม่เอาไม่เอาฮิเมะเราไม่ต้องการขอ power หน่อยเดนจิมึงจะตันแล้วเนี่ยพรตันแล้วหรือเปล่ามันต้อง6ตัวตันใช่ไหม ถ้าผมได้เดนจิอีกนี่ตันเลยนะบอกเลยแต่ยัง power นะ power นี่ออกยากจริงนะได้แค่ตัวเดียวเองทุกคน ขอสักบวกหนึ่งได้ไหม power ถ้าได้ยิงบวกหนึ่งนี่ผมพอเลยนะเพราะ power นี่แค่บวกหนึ่งก็พอแล้วนะไม่ต้องเอาเยอะนะ โอ้แม่ชีผมนึกว่าใช่แล้วธาตุไฟเหมือนกันนะ ยังเราตัวเรายังมีโอ้โหเจมส์รถศึกมาแล้วนะครับ ตัวปฏิหารบ้านดอน124การ์ดของเรานะครับทุกคนจะได้ไหม power บวกหนึ่งเนี่ย ขอร้องละ จุ๊บ โอ้โห ออกแต่เดนจิแม่งล้นคลังผมแล้ว power อยู่ไหน power เอาไหม มูนไอ้มูนโรบินฮูดอีกแล้วเหรอเนี่ย มา โอ้โหเจมส์รู้สึกมาอีกแล้วไอ้พวกเนี้ยมาบ่อยเกิน โอเคต่อไปนะครับขอเลย power จบๆหน่อยปังจะต้องโอ้โหเรียบร้อยนะครับหมดไป เท่าไหร่วะ100กว่าการ์ดแล้วใช่ไหม174การ์ดแล้วนะหมดไปนะ โอ้โหเป็นร้อยครับเป็นร้อยนะเกือบ200การ์ดแล้วนะครับคือเปิดหมดนี้ก็ครึ่งของการันตีอ่ะครึ่งหนึ่งอะนะ ไปเรื่อยนะครับขอ power โจรสลัดนะ วันแรกตัวกระชากตรงนั้นนะมันจะออกดีนะไม่เห็นออกอะไรเลย จึ๊บตัวอะไร โอเอสเวิร์ด ออกไปเรื่อยๆนะครับ เอาไม่หมดเลย จุ๊บ โอ้โหถ้าไม่ได้ผมก็อาจจะเหลือไว้สักประมาณ99การ์ดแล้วก็พอก่อนนะครับเดี๋ยวเปิดเยอะมันอาจจะเกลือแล้วนะครับเก็บตัวไว้เปิดไอ้บราวเดือนหน้าด้วยประมาณนี้เผื่อมาอาจจะเก่งไงถ้ามันเก่งก็เก็บไว้เปิดก็น่าจะดีนะทุกคนรอชมกัน แต่ขอ power สักบวก1ก่อนได้ไหมเนี่ย โอ้พอก่อนนะครับพอก่อนนะเดี๋ยวไปดูว่าเราได้มากี่ตัวนะครับสำหรับเดนจิแล้วก็ power ของเรานะ ไปนี่ครับนี่ที่เราเปิดมาเมื่อกี้นะครับไอ้นี้นี่ก็ยังไม่ได้เปิดอะไรไปเลยนะ นี่เดนจิของเรานะครับนี่โหสวยงามนะครับกดขายดูดิ2ตัว3ตัว4ตัว5ตัวโอ้โหไอ้ตรงเนี้ยไอ้3ตัวเนี้ยมึงเบิ้ลกันเลยแบบติดๆเลยนะออกซ้อนกันแบบจึ๊ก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  โอ้เราได้6ตัวนะครับทุกคน power 1เดนจิ5นะครับโอ้โหยังตึง โอเคครับทุกคนผมตอนแรกผมว่าจะหยุดแล้วนะครับแต่ ผม ห้ามสิ่งในหัวผมไม่ได้ว่ะ ผมแพ้ความคิดในหัวผมนะครับมันบอกผมว่าเปิดต่อเองต้องได้ power บวก1แน่นอนแล้วค่อยหยุด แพ้เขาไม่ว่าแพ้ความคิดในหัวขึ้นมานี่ผมต้องใส่สุดนะครับทุกคนไปโคบินี้ใช่หรือเปล่าโอ้ยอีหมียีหมี นึกว่าโคบินี้จะได้แบบเยอะๆหน่อยโคโลโบเดี๋ยวนี้ผมไม่ได้เปิดไอ้ตู้ล่างเลยนะ ไป มา สิ่งในหัวมันบอกผมว่าผมต้องได้นะครับก่อนเซิร์ฟปิดเองต้องได้แล้วก็หลับสบายนะรอเซิร์ฟปิดเหมือนที่รอเซิร์ฟเปิดอีกทีตอนดึกนู่นเลยนะครับไป power power ต้องเลื่อนมาหน้ามันเพื่อจะได้นะครับ จุ๊บ เฮ้ยโอ้เดนจี้อีกแล้วนะครับพรผมตันเลยนะครับเดนจี้พรตัน โอ้ my god บอกไปแล้วใครจะเชื่อว่าผมเปิดไม่ได้เดนจิตัน <laughs> ภายใน1ชั่วโมงสุดท้ายอะครับทุกคน เฮ้ย บอกไปใครจะเชื่อแล้วเนี่ยโหลผมดวงดีขนาดนี้เลยเหรอวะ ผมไม่เคยดวงดีขนาดนี้มาก่อนเลยนะเลียดแตกยิงกันตอนนี้ โอ้ยโก้อะ เฮ้ยขอหน่อยได้ไหม power เหลือ power ตัวจะหมดแล้วโอ้ยผมอยากแบบใช้ ruby ว่ะว่าผมเตรียม ID นี้มาไว้ทำการทดลองเกียร์จันทราโดยเฉพาะนะครับเพื่อที่ จะได้โหดนะเดี๋ยวจะลอง rate เกียร์จันทราบ้างเนี่ย แล้วตัวกาชาผมว่ามาเปิดเดี๋ยวนี้ให้ทีมมันมี ranger ดีๆ เพื่อที่เวลาแจกไปทุกคนจะดีใจนะครับที่มีตัวตึงๆบ้างอันนี้แจกไปมีตัวง่ายๆเงี้ยเกียร์ชิ้นเดียว2ชิ้นเนี่ยก็ไม่ดี เฮ้ยโอ้โห จ้า สูตรนี้ใช้ได้ผลบอกลูกบอกหลาน save คลิปนี้ไว้นะครับทุกคน1ชั่วโมงสุดท้ายเราค่อยมาเปิดกันสำหรับ collabo เดือนถัดไปนะ เฮ้ย power บวก1พอนะครับพอผมพอเลยผมพอละไม่เอาละ โอเคมานี่นะ power หนึ่งตัวยี่ แพ้สิ่งในหัววะทุกคนดีนะผมตัดสินใจกลับมาเปิดดูดีได้อีก2ตัวเลยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Mr songkham ด้วยนะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ